อ่ะนี่ฮะ วันนั้นเนี่ยคุยกับป๋าโอ่งเล็กนะฮะแกบอกว่า คือคุยกันแล้วเรื่องกับโมเมนต์ชีวิตอะไรต่างๆนะแต่ยังไม่ได้ถ่ายหน้าพระของป๋าเลยนะฮะวันนี้ก็จะมาชมกันนะฮะ ป๋าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่านะฮะอ่ะสวัสดีเจ้ด้วยเจ้คนสวยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอ่าวันนี้จะมาดูพระของป๋ากันนะอ่ะดูจากย่อยๆก่อนนะดูจากหัวมุมนี้ก่อนเลยนี่ นี่นะฮะ ดูนะครับมีอะไรมั่งอันนี้อะไรฮะ ค้อนวิเศษของทอป่ะเทพเจ้าทอป่ะป๋า <laughs> เขาเรียกอะไรนะ
พิพากษาไง
อ๋อที่ว่าเขาตัดสิน
ใช่ใช่ใช่
เอาไปประหารอะไรเงี้ยนะ <laughs> อ่า
<laughs> อำนาจบารมี
อ๋อนะฮะ
เด็ดขาด
โหนี่เก่านะ เอฟ ซี ครับผม เป็นของเก่านะฮะไม่รู้ เกจิไหนอะไรยังไงนะแล้วเนี่ยมีมีดเก่าด้วยนะฮะ
หลวงพ่อทบ
อันนี้หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อทบวัดเชิงแดน
รู้หลวงพ่อทบแหละอ่าเนี่ยถ้าไม่ถามไม่รู้เลยนะ
ทำให้ลูกศิษย์เฉพาะเขาจะตอบไว้ข้างใน
อ๋อ ทำทำแบบว่า พิเศษว่างั้นเถอะ เจ๊ดึงให้ผมหน่อยดึงดึง ยังไงอ่ะ อ่ามาดูดูฮะอ่ามีดทำพิเศษพิเศษเฉพาะลูกศิษย์ เรียกว่าให้เป็นบางคนนะฮะ
อ่ะจะมีชื่อตอบ
อ๋อกล่อง อืมกล้องไม่ค่อยจะ
เห็นเห็นชื่อไหม
โฟกัสกัน
ด้านไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ อ่ะ กล้องไม่โฟกัสเฉยเลยนะฮะนี่ฮะปาฏิหาริย์มีจริงนะฮะ
นั่นดูสิ
ฮะ นี่ฮะ อ่ะโอเคครับเจ๊ขอบคุณครับใส่
ซอย
นี่ฮะมีด แล้วเนี้ยมีดอ่ะนี่
ที่ลพบุรีหลวงพ่ออะไร ไอ้ หลวงพ่อบุญมี
หลวงพ่อบุญมีเหรอครับป๋า
หลวงพ่อบุญมีลพบุรีหรือสระบุรี
แสงมันน้อย เอฟ ซี เนี่ยมันไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยแผงของป๋าโอ่งนะฮะ
องค์เล็กเหรอ
วันนี้ถ่ายใครได้ผมก็จะถ่ายนะเพื่อสต็อกคลิปไว้นะครับ นี่ฮะเอาหัวนี้มีดเอามาจากงานปิดทองคนนู้นมิตรใช่ไหมฮะเนี่ย
ไม่ใช่หลวงพ่อทองดำหลวงพ่อทองดำ
<laughs> หลวงพ่อทองดำอ่านึกว่าเอามาจากงานปิดทองนะหลวงพ่อทองดำอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
อ่ะ
อืม
โอ้นี่ฮะนี่มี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 ชื่อเขียนไว้เลยนะฮะ แล้วเปิดราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยมีดเหล็กน้ำพีเนี่ยครับผม
หนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันบาทปีสองเจ็ด
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ปีสองเจ็ดค่ะ
ปีแล้วนะ
ปีสองเจ็ด
ปีสองเจ็ดนะอ่าปีสองเจ็ดนะครับมีดหลวงพ่อทองดำ อุตรดิตถ์นะ
ค่ะนี่ค่ะ
ปีสองพันร้อยยี่สิบเจ็ดเปิดหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะฮะ เนี่ย เออแปลกครับมีดไม่โฟกัสนะฮะ เอฟ ซี
เป็นเหล็กน้ำพีไง
อาจจะ
มันจะไม่ค่อยดึงมันจะไม่ดึง
อ่างงงงงงฮะ
แสง
แล้วคอเนี่ยเปิดเท่าไหร่เนี่ยคอเนี่ย
ตอนเปิดไว้พันหนึ่ง
ก็ก็แขกก็ไปห้าร้อยขึ้น
น้องน้องถ่ายคลิปอยู่เปิดไว้พันหนึ่ง
อืม <laughs> อ่านี่ฮะเอาแล้วมีดอย่างเงี้ยนะฮะ
มีดเปิดไว้ห้าพัน
อ่ามีดห้าพันนะฮะอ่ะอ่าแล้วนี่ละฮะเนี่ยมีด
อันนี้สองพัน
สองพันนะฮะอ่ะโอเคครับ ก็นะฮะไล่กันดูกันไปนะฮะ
หลวงพ่อกลวยค่ะ หลวงพ่อ
อืมผมเช็ดหน้ากล้องนิดนึงนะฮะ
ก็เป็นที่มีที่
โหนี่พระบูชาอะไรครับเจ๊
หลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ
หลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ยเนื้ออะไร
เนื้อแก้ว
ไม่
เป็นแก้วนะหรือเป็นอะไร
เป็นเลซิ่นน่ะนะ
แก้วหรือเรซิน
เรซิน อืม
หลวงพ่อฤาษีอ่ะ
ออกปีไหนอะไรยังไงครับป๋า
ประมาณปีสามห้าสามหก
สามห้าสามหกนะ นี่เปิดไว้แพงไหมครับเนี่ยองค์เนี้ย
เปิดไปหมื่นหนึ่งอ่ะหนึ่งหมื่น
หมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นนะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะฮะพระบูชานะฮะเป็นเนี่ยปิดทองด้วยนะครับ เอฟ ซี เนื้ออะไรก็ พิจารณากันเอานะฮะแต่ป๋าแกบอกว่าเป็นเนื้อเรซินนะแต่ก็ใสๆนะ ใสๆนะฮะเป็นเป็นเหมือนแก้วอ่ะเหมือนแก้วเลยอ่ะไม่น่าใช่เรซินนะป๋าเนี่ย
เป็นแก้วมั้ยน่าจะเป็นแก้วเนาะ
อืมเหมือนแก้วอ่ะ
น้ำหนักน้ำหนักมาก
โอ้ไม่ใช่เรซินนะถ้าเรซินต้องเบานะ
นี่เบาหนัก
เป็นแก้วนั่นแหละค่ะของท่านอ่ะ
เรซินเขาจะใสๆแบบนี้หรือไม่รู้นะผมก็ไม่เป็นนะ เอฟ ซี ครับก็ดูกันนะฮะอ่ะหนึ่งหมื่นบาทพระบูชาตรงนี้นะครับผมอ่ะ แล้วนี่ก็เป็นพระย่อยๆนะอ่ะเนี่ยเอา ให้ดูกันนะฮะ เอฟ ซี ครับ นะ อ่ะ นะครับผมค่ามันไหนก็จะว่ากันนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวคุยกับ ป๋าแกสักสิบนาทีนะฮะสิบนาทีนะ เรื่องเรื่องราวอะไรต่างๆของป๋าเคยคุยกันไปแล้วนะแต่ไม่ได้ดูเคยดูหน้าพระนะฮะ นะครับ อ่ะ อ่ะขอเปิดหน่อยครับ เดี๋ยวแล้วสุ่มๆจับมาดูนะครับผม อ่ะ เนี่ย กิ่งนี่กิ่งอะไรไม่รู้เปิดเท่าไหร่ครับกิ่งเนี้ย
เปิดไว้หมื่นหนึ่งค่ะประมาณนี้
โอ้กิ่งเผาเลยนะฮะโอ้
เลขของ
โหตายแล้วผมผมจับเหมือนกับไม่มีราคาเลยเนี่ยนะ
เปิดมากกว่านี้ค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าแพงนะฮะอ่ะกิ่งเนี้ยหมื่นหนึ่งนะครับผม แล้วนี้อย่างนี้ละฮะเนี่ยกิ่งอะไรยังไงครับเนี่ย เพราะว่า เอฟ ซี ในช่องผมเนี่ยชอบกิ่งนะ ชอบพระกิ่งกันนะ
มันจะมีทั้งวันสุดท้าย
สมเด็จพระญาณสังวรนะ
อย่างนี้โอ้โหเนื้อเงินป่ะเนี่ยป๋า เนี่ยองค์เนี้ย เนี่ย
ปาวเลศหมดเลยค่ะอันนี้แต่มันเป็นืยุคน่าจะยุคลึก
อ ม อย่างเงี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ยองค์เนี้ยเท่าไหร่
ๆเนื้อเงินเท่าไหร่ก็หมื่นเหมือนกันใช่ไหมหมื่นเหมือน
หนึ่งหนึ่งนะฮะหนึ่งหมื่นนะฮะ
หนึ่งหมื่นเหมือนกัน
อ่ะ ใน เอฟ ซี ดูนะ
มีหลายราคามีหลายราคา
โอ้เยอะเยอะมากอ่ะนะฮะดูกันไม่ไหวไม่ไหวแล้วครับ เอฟ ซี อย่าว่าผมนะข้ามเนี่ยจะจะว่ากันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวก็ทักกันมากันนะทักมากันนะเดี๋ยวป๋าก็ให้ให้เบอร์โทรไว้นะฮะอ่ะ มาดูในตู้โน้นมั่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวโทษนะ อ่ะ เนี่ยฮะอ่ะ เอฟ ซี ดูกันเอานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ป๋ามีช็อตเด็ดจะโชว์ด้วยนะฮะอันนี้อันนี้คืออะไรไอเนื้ออะไรครับเนี่ย
เคี่ยวแกะ เคี่ยวเคี่ยวหมูแกะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
อ๋อเคี่ยวหมูแกะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ
ทันท่านนะทันท่าน
อืมนะฮะ เก่าทันหลวงพ่อเงินเลยเหรอครับเนี่ย
ทันค่ะทัน
อ๋อ
เดินไปดูประวัติสิเคี่ยวหมูแกะเคี่ยวหมูอ่ะจะทันท่าน
ครับ อ๋อแล้วเปิดมาเท่าไหร่ครับองค์นี้
เปิดไว้หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้านะครับ เอฟ ซี ครับนะอ่ะ ดูกันนะฮะก็พิจารณากันเอานะ เอฟ ซี นะคุยกันนะเรื่องเงื่อนไขการซื้อการขายการอะไรกันนะฮะเนี่ยมีหลวงพ่อเกษมด้วยปีไหนอะไรยังไงครับเนี่ย
สี่สามหก
ปีสามหกแล้วราคาเป็นไงป๋า
ห้าร้อย
อ๋อห้าร้อยนะฮะ
ไม่แพง
ห้าร้อยทุกองค์เลย
มีหลายราคาค่ะ
มีหลายราคานะอ่ะ
นี่อันละร้อยก็มี
ก็ มามาคุยกันนะฮะ เอฟ ซี
เราจะมีหลวงปู่โต๊ะ
นี่ ก็นี่นะ อืม
ดูนี้ดีกว่า
อ่ะ นะฮะ เดี๋ยวใจเย็นนะค่อยๆเป็นค่อยไปนะดูของย่อยๆก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูของหลักนะครับป๋านะ อ่ะ โอเคขอบคุณเจ้ครับอ่ะ อ่ะนี่ฮะ อ่ะนู่นนะป๋าเตรียมของหลักไว้แล้วเดี๋ยวได้ของถ่ายของย่อยก่อนนะอ่ะ ครับ นี่ เนี่ย เอฟ ซี ชอบไหนก็ เดี๋ยว เนี่ย ทักมาเลยนะครับเดี๋ยว จะสุดท้ายจะบอกเบอร์โทรพร้อม add ไลน์ของป๋านะฮะอ่ะ อย่างนี้ เท่าไหร่กันเนี่ยป๋ากูไหนอะไรยังไง
สามพัน สามพันลูก
สามพันนะฮะเป็นพระอะไรครับเนี่ย
พระตัดของ
ตัดสิบอยุธยาป่ะ
ตัด
พระแผงอ่ะ
พระแผงตัด
อืม นะฮะพระแผงนะฮะ สามพันนะฮะนี่ฮะ โอ้มีมีหลายองค์นะฮะอ่ะ เลือกดูกันเอานะครับ เอฟ ซี ครับ เรียกว่า ลายตาเลยนะละลานตาเลยนะครับ เนี่ย อ่ะ เอานั้นนะครับป๋า นี่ปิดก่อน อ่ะนี่โหนี่มีงาช้างหรืออะไรเนี่ย
งาช้างของพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิม้
โอ ย
ปลายงา
โหไฮไลท์เลยเนี่ย เอฟ ซี เนี่ย
ปลายงา
เนี่ย เรื่องเรื่องราวชีวิตนะของป๋าโอ่งเล็กนะเคย เคยคุยไปแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้ส่องแผงพระของท่านนะคุยยืนคุยกันเฉยๆนะที่วชิระบารมีนะวันนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายแผงพระของท่านนะ สิ เนี่ยอย่างเงี้ย งานหลวงพ่อเดิมเนี่ยเปิดไปเท่าไหร่ป๋า
หมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้านะครับผมหมื่นห้านะ เอฟ ซี นะ นะ นะครับ นะเนี่ยหลากหลาย นะครับหลากหลายนะฮะนี่ฮะ เนี่ย นะครับเนี่ยพงงพงเงินมีนะ เอฟ ซี ก็เนี่ยฮะ เข้ามาดูได้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม เนี่ยดูของย่อยๆก่อนนะ อ่ะ ของย่อยๆจะขายได้ดีนะ ผมก็อยากให้ป๋าได้ขายได้นะครับผม
ครับ
นะ เนี่ย นะครับ อ่ะ ดูกันนะ เอฟ ซี
ครับ
ชอบองค์ไหนอะไรยังไงก็เดี๋ยวทักมาเลยนะฮะ ว่าเดี๋ยวป๋ามีเบอร์โทรที่ว่า add ไลน์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้
มีเบอร์โทร add ไลน์ได้อะไรได้นะฮะ นะครับขายได้แน่นอนนะฮะ ถ้าคลิปนี้ออกไปนะครับผม เนี่ยนะครับ อ่า นะฮะ อ่านี่น่าจะเป็นผ้าใหม่ๆแล้วล่ะนะฮะพระกล่องผ้าใหม่ๆ อ่ะมาดูกัน นะครับ สี่ครับ นี่ก็โฟกัสนะอาจจะไม่ได้แบบจับอะไรแบบนั่นมากนะอ่านี่มาดูนี่ อ่ะคัดดูด้วยว่าอันสุ่มๆนะอันไหนเด่นๆนะฮะอันนี้เป็นพระเนื้ออะไรครับป่าครับ
แก้วหลวงพ่อปู่ปู่ฮอด
อ๋อกุฮอดอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮอด เชียงใหม่เชียงใหม่
โอ้โหอย่างเงี้ยเปิดไว้แพงไหมป่า
เจ็ดพัน
เจ็ดพันนะ โอเคครับ นี่
บางกระทิง
นะก็ทักกันมานะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ฮะ เนี่ย สารพัดนะครับ เอฟ ซี ครับ
อันนี้หลวงปู่ยิ้ม
อันนี้หลวงปู่ยิ้มเหรอฮะ
ตา หลวงปู่ยิ้มหนองบัว
หลวงปู่ยิ้มหนองบัวโอ้โหปิดตาหลวงปู่ยิ้มหนองบัวไม้แกะเปิดไว้แพงไหมครับเนี่ย
กลับไป เปิดได้หมื่นห้า
หมื่นห้านะฮะอ่ะ เอฟ ซี ก็มานะ กันนะครับนี่ฮะ ของแปลกๆเก่าๆนะครับอ่ะนี่ สมดงสมเด็จไม่รู้ที่ไหนนะฮะ
หลวงปู่ลำพู
หลวงปู่ลำพูนะฮะอ่ะ เอามาดูของของแพงมั่งที่ป๋าอยากจะโชว์เอามานะครับ
โอ้นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
มาดูดูของย่อยไปแล้วนะดูของหลักๆมั่งนะครับผมโอ้โหนะฮะ อ่ะ อันนี้เนี่ยอันไหนแพงสุดป๋าอยากจะนำเสนออะไรอันไหนแพงสุดเลย
พระรอด
พระรอดอ่าพระรอดอะไรยังไงฮะพระรอด
รอดผาวันพิมพ์ใหญ่
พระรอดมหาวันพิมพ์ใหญ่นะ นี่นะฮะ เปิดไว้เท่าไหร่ป๋าอย่างเงี้ย
เปิดไว้ล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านบาทนะอ่าหนึ่งล้านบาทนะครับ นี่ฮะก็ไม่แน่นะฮะก็ขายกันได้หลายคนแล้วนะหลักแสนเนี่ยหลักหมื่นหลักแสนนะแต่หลักล้านยังไม่เคยมีนะที่ว่าถ่ายคลิปผมไปนะ ก็เดี๋ยวติดต่อป๋าโอ่งมาได้นะฮะป๋าโอ่งเล็กนะฮะอ่า
มีองค์หนึ่งพระรอดมาวัน
นะฮะ อันนี้องค์หนึ่งนะฮะ
เนื้อขาวนี่เนื้อขาว
นี่ฮะ เอฟ ซี ดูกันนะเนี่ยมันอยู่ในเต็นท์นะ เอฟ ซี สีมันอาจจะนั่นๆหน่อยนะฮะเต็นท์สีน้ำเงินนะสี ก็เดี๋ยวขอป๋าโอ่งดูเลยนะครับว่า อ่ามีอะไรนะฮะ ในในไลน์เนี่ยนะครับผม เนี่ยภาพไม่ค่อยชัดไม่รู้เป็นอะไร ครับ อ่ะ นี่ซุ้มกอนะแล้วก็ซุ้มกอนะครับ นี่ ซุ้มกอนี่เปิดเท่าไหร่ป๋า
หกแสน
หกแสนนะฮะอันนี้เลี่ยมทองแท้เลยป่ะเนี่ยป๋า
แพงแท้แท้
ทองแท้เลยนะ ทองแท้เลยนะคุยกันเอานะ เอฟ ซี นะคุยตกลงกันเอาผมเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เอฟ ซี ครับนะ อ่าคุยกันเอาตกลงราคาอะไรกันยังไงคุยกันนะครับผม เก๊แท้อะไรไงคุยกันนะครับอ่าพระซุ้มกอนะฮะเปิดไว้หกแสนนะครับอ่า อันนี้สมเด็จที่ไหนป๋า
สมเด็จวัดระฆัง
สมเด็จวัดระฆังพิมพ์อะไรครับป๋า
เกตบัวตูม
เกศบัวตูมนะฮะ เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามล้าน
สามล้านอ่าสามล้านนะฮะ เอฟ ซี ดูนะ สามล้าน คุยกันเอานะ เอฟ ซี คุยกันเอาผมเป็นแค่สื่อกลางอย่างที่บอกนะฮะซื้อขายกันก็คุยกันนะฮะตกลงกันนะครับ นี่ นะ อันนี้อะไรฮะ
ปากน้ำรุ่นแรก
ปากน้ำนะฮะ
รูปผงของขวัญปากน้ำ
ปากน้ำรุ่นแรกเลย เท่าไหร่ครับเนี่ยป๋า
เปิดไว้ห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวทักมาขอดูรูปชัดๆกันอีกทีนะกับป๋าโอ่งนะฮะ อ่ะ
หลวงปู่หลวงปู่สุข
มีอะไรครับป๋า หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะฮะอันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรป๋า
ประภามณฑลเป็น เนื้อ ทองแดงเถื่อน
ประภามณฑลเนื้อทองแดงเถื่อนโหเลี่ยมทองด้วย เปิดไว้เท่าไหร่ครับป๋าครับ
เปิดไปห้าหมื่น
ห้าหมื่นนะฮะเปิดไว้ห้าหมื่นนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ฮะอ่ะ
อันนี้อันนี้ตรงนี้ไม่เปิดละ
อ่า
อ่ะอันนี้ไม่เละ
อันนี้อะไรฮะ
ผงสุพรรณ
พระผงสุพรรณนะฮะ นี่ ผงสุพรรณมีผงชัยนาทไหมป๋าแบบยังไม่ถึงสุพรรณเนี้ย <laughs> อันนี้ผงสุพรรณ
ไปรอปั้นในแห้งดีกว่านะ
<laughs> หรืออาจจะเป็นผงกาญจนบุรีนะฮะเลยชัยนาทไปหน่อยนะ
เดี๋ยวไปรอปั้นในแม่ง
อ่า <laughs> อันนี้ผงสุพรรณนะไม่ใช่ผงชัยนาทนะ
เดี๋ยวจะจัดให้
เอฟ ซี นะหยอกหยอกป๋าแกนะอ่านะฮะเนี่ยผงสุพรรณนี่เปิดเท่าไหร่ป๋า
เปิดไปแสน
แสนหนึ่งนะฮะอ่านะฮะ ก็ดูกันเอานะ เอฟ ซี นะอ่านะครับ
นางพญา
เนี่ยแล้วนางพญานะครับผม <laughs> มีคนเดินมาขายหวยด้วยนะฮะ นี่นางพญาไหนยังไงกูไหนพิมพ์อะไรยังไงป๋า
เป็นเข่าโค้ง
เข่าโค้งนะฮะเปิดไว้แพงไหมป๋า
ไม่เปิดอ่ะอันนี้มันองค์นี้ไม่เปิด
อ๋อนี่ไม่เปิดเอาไว้ใช้นะฮะถ้าเขามาให้ห้าล้านล่ะ
แล้วก็อย่างนี้ต้องเปิด
<laughs> โอ้โหนะฮะต้องเปิดแล้วนะฮะระดับนั้นแล้วนะ เออนะฮะ เนี่ย
โอ้
ก็ชมกันนะฮะ
องค์เล็กองค์เล็ก
ราคาอะไรก็คุยกันเอานะครับผม ถือว่าเป็นของรักของห่วงเลยนะฮะ
องค์เล็ก เออองค์เล็กองค์เล็ก
สรุปในนี้อันไหนแพงสุดเนี่ยผมผมลืมละ
พอรอดพอรอดมา
อ๋อพระรอดนะพระรอดนี่เปิดเท่าไหร่นะหนึ่งล้านบาทนะ
พอได้ล้าน อ่า
พร้อมเลี่ยมทองเลยนะ
ครับ
อ่า
กับสมเด็จ
กับสมเด็จนะอ่ะ นี่ฮะ อ่ะ โอเคสิบห้าทีละนะครับป้าครับอ่ะเออแล้วในคอเนี่ย
อันนี้เปิดอันนี้อันนี้เปิดได้ใช่ไหมเนี่ย
โอ้หลวงปู่ทวดรุ่นไหนอะไรยังไงป๋า
ต้องคำ ปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิม
ปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิม
วัดละหารไร่ปลุกเสก
วัดละหารไร่โอ้โห
เนื้อทองคำ
เนื้อทองคำเหรอเปิดมาเท่าไหร่ป๋า
ต้องคำ สามบาท
ห้า ห้าแสน
ห้าแสนนะฮะโอ้ตอนแรกนึกว่าไม่เปิดนะเปิดห้าแสนนะโอ้โห
เปิดเล่นๆอย่างนั้นน่ะ
เปิดเล่นๆนะโอ้โห
<laughs>
กะจะไม่ขาย
กะไม่ขายนะโอ้โห เนื้อทองคำซะด้วยนะฮะ
สามบาทน้ำหนัก
อืมหนักสามบาท ป๋าครับอ่ะขอเบอร์โทร ที่สามารถ add ไลน์ได้อ่ะ
ศูนย์ศูนย์เก้าสาม
อ่ะถามเจ้ดีกว่า อ่ะถามเจ้คนสวยดีกว่า
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าสาม
หกสอง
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 เก้าแปดสอง
เก้าแปดสอง
ค่ะ หมด
ครบยัง
ครบแล้ว
สิบตัว
ค่ะ
ครบเลยนะเอาใหม่ขอชวนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ <laughs> ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกสองหกสอง
หกสองหกสอง
เก้าแปดสอง
เก้าแปดสองอ่ะตามนั้นเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ เออนะฮะก็ add ไลน์ก็จะขึ้นมาเลยขึ้นหน้าป๋าหรือขึ้นหน้าเจ้ ขึ้นเลยนะ
ทั้งคู่เลยนะ
อ่าขึ้นหน้าคู่เลยอ่า
ขึ้นทั้งครอบครัวแล้ว
อ่านะฮะโอเคนะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะฮะก็ ทักทายเข้ามาได้ชอบอะไรก็นะฮะราคาต่อรองได้หมดนะป๋านะ
ได้ได้ได้
ได้ได้
อ่านะฮะเนี่ยอย่างที่บอกมีทั้งของย่อยนะฮะมีทั้งของหลักนะครับ เอฟ ซี ครับนะอ่าเนี่ย
วัยเกษียณ
อ่านี่ฮะ เนี่ยครับผม ครับ ก็เฮงๆรวยนะครับป๋าคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมีคนติดต่อมาแน่นอนนะครับผมตั๋วเซียน Channel โดยผมแสบพิจิตรนะฮะ ก็ขอขอบคุณป๋ามากๆครับผม สวัสดีครับป๋าขอบคุณมากครับครับผมเจ๊สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ